ถ้าสมมุติว่าคนกำลังเริ่มสนใจทองเนี่ย ไม่ต้องรีบ คือผมเชื่อว่าทองต้องย่อตัว หรือเงินเนี่ยมันมีมูลค่าด้วยความมั่นคงของรัฐ เมื่อไหร่มาที่มันสอดคล้องกับตลาดคุณก็สามารถซื้อสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยงได้เหมาะสมที่สุด วันนี้จะชวนคุยเรื่องเงินเงินทองทอง <laughs> เราเป็นคนดูแล้วหน้าตาเป็นคนมีเงินเงินทองทองวะคือผมสนใจเรื่องทองประมาณสักปีกว่าๆนะคือสนใจแล้วก็เพียงแต่ดูว่ามันเหมาะมันสมยังไง แต่พอตอนหลังๆเนี่ยเขามีการลงทุนทองมากขึ้น
ครับ
แล้วก็มีหลายรูปแบบ มีตั้งแต่ ง่ายที่สุดก็เดินไปซื้อทองในร้านทองแล้วก็เอามาเก็บแบบหนึ่งก็คือใส่ติดตัวเป็นเครื่องประดับทองไม่ว่าจะเป็นทองแท่งหรือทองรูปพรรณก็มีความสวยงาม พอมันมีความสวยงามปุ๊บมันก็เป็นทรัพย์สินด้วยไงนิยามของทองนี่คืออะไรคุณว่าทองเนี่ยเป็นอะไรเออ
เป็นสินทรัพย์ที่
อืม
มีจำนวนจำกัด
เออ เออเออ
ทรัพย์ที่แปรรูปได้
เออสินทรัพย์
เออที่แปรเปลี่ยนได้
เออสินทรัพย์เปลี่ยนได้ คือในทางสากลเขาบอกว่าทองเนี่ยเป็นสินทรัพย์ ป้องกันความเสี่ยง เออคือนิยามของเราไม่ได้ผิดนะเรามันขึ้นอยู่ว่าความรู้สึกของเราต่อทอง
ครับ เรามองเป็นมุมมอง
เออเรามองเป็นยังไง เพราะว่า เงื่อนไขของทองเนี่ยมันมีค่าความนิยมอยู่ทั่วโลกอดีตนี่ปีอะไรนะสองพันห้าร้อยแปดตอนนั้นผมอายุสี่ขวบ คือสองพันห้าร้อยแปดเนี่ยผมยังจำอะไรไม่ค่อยได้แต่ผมรู้ว่าสมัยผมเด็กๆทองบาทละสี่ร้อยกว่าบาทก็เนี่ย ประมาณสองพันห้าร้อยสิบก็สี่ร้อยกว่าบาทสี่ร้อยห้าสิบบาทอย่างงี้แถวๆนี้ใช่ไหมเออ ปัจจุบันปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเท่าไหร่ สามหมื่น
ค่ะ
สามหมื่นห้า สังเกตว่า เส้นทางของทองที่เดินทางเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบว่าเป็นเทรนที่ขึ้นปื๊ดอย่างเดียวนะปีที่เท่าไหร่ที่ขึ้นครั้งแรก
อย่างเดียว
ครั้งแรก
ครั้งแรกก็สองสอง
สองสองสังเกตไหมพอมันขึ้นปุ๊บปั๊บแล้วมันดิ่งตัวลงทิ้งตัวลง
มันก็นิ่ง
เออแล้วมันก็ค่อยๆไต่ ลงลงขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมแล้วมันไปขึ้นหนักเนี่ย
ไม่ฉันดูตัวเลขได้แต่ฉันไม่เห็นตัว
ขึ้นขึ้นลงลง
คือ ปีสองพันห้าร้อยห้าสี่ ห้าสี่เกิดอะไรขึ้น
น้ำท่วม
ห้าสี่เออน้ำท่วมเออง่ายดีเออเออปีห้าสี่ราคาทองเท่าไหร่
สองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ดหนึ่งร้อย
สองหมื่นเจ็ด
เอาประกาศทองล่าสุดทองรูปพรรณราคา สามหมื่นเจ็ดพัน ทองแท่งราคา สามหมื่นหกพัน วันนี้ทองรูปพรรณทะลุไปแล้ว สามหมื่นแปดพัน คุณว่าทองปีนี้จะเป็นยังไงทองปีนี้อาจจะขึ้นไปถึง สี่หมื่น ก็ได้นะ มีคนเขาวิเคราะห์ว่าปีหกเจ็ดปีเท่านั้นปีหกแปดเท่านี้วิเคราะห์ขึ้นไปเรื่อยๆผมว่าไม่คิดผมคิดว่าไม่นานทองก็จะย่อตัว เออที่ผมพูดเงี้ยผมพูดมาชวนดูดีๆนะถ้าสมมุติว่าคนกำลังเริ่มสนใจทองเนี่ย ไม่ต้องรีบคือผมเชื่อว่าทองต้องย่อตัว ถ้าจะเก็บต้องเก็บเกินสิบปี เท่านั้นทอง
คือในภาพใหญ่ในเทรนด์ภาพใหญ่ ยังไงก็ขึ้น
ยังไงมันก็ขึ้นนี่ศูนย์แปดจนถึงปีปัจจุบันปีหกหก ห้าสิบปีเนี่ย ทองขึ้นมากี่เท่าคิดเท่าไม่ออกเลยนะ แต่อย่าเอาทองไปเปรียบเทียบกับลงทุนอย่างอื่นนะซื้อหุ้นซื้อหุ้นทองสู้การซื้อหุ้นไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ
เออปัจจัยของทองเนี่ยอย่างที่บอกเป็นสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยงในเวลาสงครามเนี่ยนะฮะทองเนี่ยสำคัญกว่าเงิน สมัยในอดีตสงครามกัมพูชาที่เขารบกันเนี่ย เงินเรียวของกัมพูชาไม่มีค่าแม้แต่บาทเดียวเลยเทียบเป็นไทยเงินไทยเนี่ยนะฮะซื้อข้าวซื้ออะไรต้องใช้ทองซื้อทั้งนั้น ถ้าเราเข้าใจลึกซึ้งปัจจัยทองแล้วเราจะรู้ว่าทองมีประโยชน์อย่างไรแค่ไหนเขาบอกว่าทองคำเนี่ย มันแปรเปลี่ยนไปด้วยปัจจัยสองตัว ตัวที่หนึ่งก็คือ demand supply อย่าลืมว่าทองคำในโลกมีน้อยลงน้อยลงทองก็คือแร่ธาตุชนิดหนึ่งมันไม่ได้ประเภทว่าเกิดขึ้นมาได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมีจำกัดแต่อัตราของ
มีจำกัด
demand เนี่ยมันมีมากเกิดจากทั้งบุคคลและรัฐ รัฐเอาทองคำไปทำอะไร เออเป็นทุนสำรอง ระหว่างประเทศทุนสำรองระหว่างประเทศมีตั้งแต่ทองคำแล้วก็เงินตราต่างประเทศทุนสำรองเนี้ย มาเป็นตัวค้ำธนบัตรของในประเทศตัวเองเพราะฉะนั้นตัวรัฐเองก็ จำเป็นต้องมีทองคำบุคคล ก็ต้องการทองคำ ทั้งในรูปสะสมในรูปเครื่องประดับในรูปอะไรหลายๆอย่างในรูปแบบแม้กระทั่งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก็ยังมีส่วนผสมของทองคำอยู่ เห็นไหมฮะทองคำจึงมีความจำเป็นมีความสำคัญอยู่ในหลายๆมิติซึ่งอันเนี้ย เออเรียกว่า demand ทั้งหมดในตลาดมันมีมาก สังเกตว่าในช่วงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยแปด ไปจนถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยเกือบเกือบสามสิบกว่าปีนะการขึ้นของทองเนี่ยเป็นแบบระนาบไม่ค่อยหวือหวาแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบ กว่าๆขึ้นมาเนี่ยโอ้ เป็นชูชันเลยเห็นไหมฮะ แล้วโลกยุคต่อไปมันก็จะไม่แบบเป็นแบบนี้มันจะเป็นแบบข้างหลัง เพราะอะไร อย่างที่ผมบอกว่า supply มันน้อยลงก่อนสิบปีที่ผ่านมาประเทศไทยมีทุนสำรองที่เป็นทองคำนะฮะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าตันอะไรประมาณนี้แต่ปัจจุบันเนี่ย ประเทศไทยมีทองคำสำรองเนี่ย สองร้อยสี่สิบสี่ตัน จากหนึ่งร้อยห้าสิบเป็นสองร้อยสี่สิบสี่ตัน ในระยะเวลาสิบปี มากเป็นอันดับที่ ยี่สิบสอง ของโลก ประเทศที่มีทองคำสำรองมากเป็นอันดับหนึ่งของโลก คือใครรู้ป่ะ
อินเดีย
สหรัฐอเมริกา มีทองคำสำรองมากเป็นอันดับหนึ่งของโลก แปดพันหนึ่งร้อย ตัน สหรัฐอเมริกา อันดับสองเป็นเยอรมัน มี สามพันสามร้อย ตัน
ต่างกัน
<laughs> จีนนี่มีทองคำสำรองประมาณ สองพัน ตัน ประเทศไทยเนี่ยมีทองสำรองเนี่ยนะ มากเป็นอันดับเก้าของเอเชียนะครับ มากเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียน เพราะฉะนั้นอันนี้สะท้อนอะไรรู้ป่ะ สะท้อนความแข็งแรงทางเศรษฐกิจ ส่วนหนึ่งนะ ส่วนหนึ่งนะ ไม่ใช่ทั้งหมดนะ ที่เรามีทองคำสำรองในประเทศเนี่ย สองร้อยสี่สิบสี่ ตันเนี่ย เฉพาะรัฐไม่นับประชาชนดีกว่า เออ ที่เอามาคุยให้ฟังเนี่ย ผมว่ามันมีความน่าสนใจ พอสนใจแล้วไม่ใช่บอกว่าเราเฮโลสารพาไปสนใจเรื่องเดียวไม่ใช่นะ แต่ผมว่ามันเป็นหนึ่งปัจจัยที่ผมคิดว่ามันมีความแข็งแรง ด้วยตัวของมันเอง อย่างที่บอกบอกว่ามันเป็นสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยง ปัจจัยที่สอง เงินเฟ้อ เงินเฟ้อกับอัตราดอกเบี้ยนี่มีผลทำให้ทองคำขึ้น ช่วงที่ผ่านมาเงินเฟ้อค่อนข้างมาก สหรัฐก็เงินเฟ้อ สหรัฐแก้ปัญหาเงินเฟ้อด้วยอะไรฮะ ขึ้นดอกเบี้ย ถูกไหม เออ ประเทศไทยจริงๆเราก็ไม่ได้ต่างสหรัฐนะ เราก็ขึ้นดอกเบี้ย ถูกไหม ดอกเบี้ยแพงเงินเฟ้อทองก็ขึ้น ตอนนี้ก็ดูว่าถ้าเงินเฟ้อมันนิ่งเมื่อไหร่ ทองก็ต้องลง แต่คำว่าลงของทองอย่างที่ผมบอกว่ามันก็มีปัจจัยที่หนึ่งค้ำอยู่ไง มันมี demand supply อยู่ การลงของมันคือการปรับตัวให้สอดคล้องกับตลาดเท่านั้นเอง เมื่อไหร่มาที่มันสอดคล้องกับตลาดคุณก็สามารถซื้อสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยงได้เหมาะสมที่สุด ถ้าถามผมนะ ผมไม่ได้เป็นคนสะสมทองคำแล้วผมก็ไม่ใช่เป็นคนที่สนใจทองคำมาตั้งแต่แรก แต่เพียงแต่ว่าผมดูการพัฒนาของทองคำในอดีต เพราะฉะนั้นเนี่ยพอดูอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยผมก็มองว่ายังไงทองคำก็ต้องปรับฐาน ผมไม่เชื่อว่าทองคำจะวิ่งไปเรื่อยๆนะ คนที่คิดว่าอยากจะเก็บก็หาเวลาที่เหมาะสมเก็บ แล้วก็เก็บสักส่วนหนึ่ง เออ เพราะว่าสินทรัพย์เนี่ยต้องกระจายความเสี่ยงไปในในหลายๆรูปแบบ เรื่องที่สองเรื่องเงิน อ่า มาคุยเรื่องทองแล้วคุยเรื่องเงินต่อ <laughs> เงิน เงินคืออะไร เออ ถามต่อ
สื่อกลางในการแลกเปลี่ยน
จริงๆใช้คำว่าสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนน่ะก็ถูกต้องแล้วแหละ ถ้าถามผมผมผมจะให้ความหมายชัดๆ เพิ่มเข้าไปอีกนิดหนึ่งท่านเอง เงินก็คือสินทรัพย์ในการแลกเปลี่ยน แต่ถ้าทองคำคือสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยง ผมแปลให้มันเหมือนกันเท่านั้นเอง คือมันก็สื่อกลางในการแลกเปลี่ยนแหละ แต่แต่มันจะเป็นสินทรัพย์ได้ การจะเป็นสินทรัพย์ของมันได้ มันจะต้องมีตัวการันตี มีตัวค้ำประกัน เพราะฉะนั้นสินทรัพย์เพื่อการแลกเปลี่ยนเนี่ยนะ หรือเงินเนี่ย มันมีมูลค่าด้วยความมั่นคงของรัฐ หมายถึงความมั่นคงทางเศรษฐกิจ เพราะหลักใหญ่ๆของเงิน ก็คือทุนสำรอง ถูกไหมที่พูดถึงเมื่อกี้นี้ ทุนสำรองของเงินในแต่ละประเทศเนี่ยหลักๆเลยเขาก็คือเงินตราต่างประเทศ เหมือนเหมือนคนเขามาซื้อของเราอะไรเงี้ยเขาเงินของเขามาให้ให้ให้เราอย่างเงี้ยนะแต่ในโลกเนี่ยนอกจากเงินแล้วก็จะมีสินทรัพย์อื่นด้วย โดยหลักๆเลยเนี่ยนะก็จะเป็นทองคำเนี่ยที่บอกไปตั้งแต่แรก แต่มันก็จะมีมูลค่าอย่างอื่นอีกนะ มันไม่ใช่มีเช่น สิทธิต่างๆ สมมุติว่า ประเทศไทยมีสิทธิการครอบครองเอ่อพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งในต่างประเทศ ซึ่งมันมีจำนวนมากพอที่จะเอามาเป็นเป็นสินทรัพย์ของประเทศได้ แต่ส่วนใหญ่มันก็ไม่ไม่ค่อยมี เพราะฉะนั้นเนี่ย เงินเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญที่สะท้อนว่าความมั่งคั่งของประเทศนั้นเป็นยังไง ปัจจุบันเนี่ยในโลกเนี่ย เงินตราต่างประเทศที่ใช้ชำระค่าสินค้ามากที่สุดก็คือเงิน ดอลลาร์สหรัฐนี่เป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้ว แต่ในปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณเชื่อไหมว่าเงินบาทไทยเนี่ยถือเป็นอันดับสิบของการใช้ชำระค่าสินค้าระหว่างประเทศ อันดับสิบของโลก แสดงว่าประเทศไทยไม่ใช่ประเทศที่บาทเรา ไม่มีค่าอะไรเงินบาทเรามีความสำคัญแล้วกัน คนที่ใช้เงินบาทโอนเงินซื้อสินค้ามากเป็นอันดับต้นๆเนี่ย ก็คือรอบประเทศเรา ลูกค้าที่จะเอาซื้อของเป็นเป็นเงินอะไร
เงินบาท
เงินบาท ลูกค้าคนที่ซื้อของที่กัมพูชา บาทเห็นไหมฮะเราไม่เคยขายเขาเป็นเงินกัมพูชา เราไม่เคยขายเขาเป็นเงิน
กีบ
กีบนะเออหรือแม้กระทั่งพม่าเงินจาร์ดพม่ามาซื้อเราก็ต้องเป็นเงินบาทเห็นไหมฮะอันนี้คือความแข็งแรงของสกุลเงินนะเรื่องของสกุลเงินเนี่ยผมมองว่าความแข็งแกร่งของทุนสำรอง ความแข็งแกร่งของเศรษฐกิจภายในเนี่ย มันสะท้อนทำให้ตัวของมูลค่าของเงิน มันมีมูลค่า เพราะฉะนั้นเนี่ยการเก็บเงินก็ยังถือว่ามีความสำคัญ เพียงแต่ว่าคุณจะเก็บเงินในรูปแบบดอกเบี้ยฝากธนาคารกับภาวะเงินเฟ้อของประเทศมันจะพอดีกันไหม สมมุติว่ามีเงินสักหนึ่งแสนบาท เอาเก็บใส่ตู้เซฟ ผ่านไปสิบปีเอาเงินแสนบาทมาใช้ ว่าเงินแสนบาทคุณมีค่าน้อยลงไหม
น้อยลง
<laughs> น้อยลงเลย เออ เอาง่ายๆเลย ซื้อก๋วยเตี๋ยวตะปอดอาจจะได้ <laughs> น้อยลงอะไรเงี้ยนะ แต่ ก็ไม่ได้เป็นหลักประกันว่า ถ้าคุณเอาเงินบาทของคุณเนี่ยไปฝากธนาคารผ่านไปสิบปีบวกดอกเบี้ยแล้วเนี่ย
จะชนะเงินเฟ้อ
จะชนะเงินเฟ้อนะ <laughs> เงินเฟ้อเนี่ย มันเป็นตัวที่ทำให้เราอะต้องรู้จักตัดสินใจในการเก็บทรัพย์สิน ว่าคุณจะเก็บทรัพย์สินในรูปแบบไหนบ้าง คือทั้งเงินและทองเนี่ยผมว่าเราต้องรู้จักเรียนรู้มันเยอะๆ หาก็ยาก หาแล้วเก็บก็ยังยากอีก เพราะหาแล้วมักจะชอบใช้ <laughs> อันนี้คือเรื่องของเงินนะ กลับมาญี่ปุ่น สังคมผู้สูงอายุ ประเทศไทยนี่สังคมผู้สูงอายุเลยนะ วันก่อนดูสารคดีเอามาเล่าให้ฟัง ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ มีผู้สูงอายุเนี่ยเฉลี่ยนะ เป็นอันดับสองหรืออันดับสามของโลก บางเว็บไซต์ ก็บอกเป็นอันดับสาม บางเว็บไซต์เป็นอันดับสอง แต่อันดับแรกคือประเทศอะไรรู้ป่ะ ประเทศโมร็อกโก อายุเฉลี่ยของคนญี่ปุ่น แปดสิบสี่จุดเก้าห้า คนไทยอายุเฉลี่ยเท่าไหร่รู้ป่ะปีหกหกที่ผ่านมา เจ็ดสิบเก้าจุดเก้า คือ แปดสิบ เหมือนกัน แล้วประเทศญี่ปุ่นเนี่ย มีคนอายุเกินร้อยปีเนี่ย ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะ เก้าหมื่น กว่าคน
โอ้ เยอะมาก
เออ แสดงว่าอะไร
สุขภาพดี
สุขภาพดี
เออ
คุณภาพชีวิต คุณภาพชีวิต
เราเรานี่ยัง เทียบเขาไม่ติดเลยนะ คนอายุเกินร้อยเนี่ยนะ
แวดล้อม
ถึงแม้ว่าเราอายุเฉลี่ยเราจะเกือบเกือบแปดสิบเนี่ยนะ เจ็ดสิบเก้าจุดเก้า นี่คือแปดสิบนะ แต่สิ่งหนึ่งที่มาตามสังคมผู้สูงอายุของญี่ปุ่นเนี่ยนะ อันเนี้ยผมว่าเรา เราน่าจะศึกษาไว้เป็นข้อคิดแล้วกันนะ เออ เป็นข้อคิด เขาบอกว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ย คดีอาชญากรรมในญี่ปุ่นเนี่ย เกิดจากผู้สูงอายุเนี่ยนะ หนึ่งในห้า แต่คดีอาชญากรรมที่ผู้สูงอายุก่อเนี่ย คือคดีลักขโมย ไปลักของ ปรากฏว่าที่เขาไปลักขโมยเนี่ย เขาอยากติดคุก เขาไม่ได้มีกิน อยากติดคุก ผู้สูงอายุในญี่ปุ่น
ได้เจอเพื่อน
ได้เจอเพื่อน มีผู้สูงอายุคนหนึ่งที่ติดคุก เขาเขาบอกว่าเขาไปขโมยของเพื่อที่ให้ติดคุกนะ เขาบอกเขาไม่เคยเจอประสบการณ์อะไรที่แบบดีมาก เท่านี้ในการติดคุก <laughs> ไม่ใช่แค่การได้เจอเพื่อนอย่างเดียว แต่เขายังได้ ทำงาน แม้สังคมเขาอาจจะประเภทแบบอัธยาศัยดี มีมิตรภาพดีก็ตาม แต่หากขาดการรวมตัวหากขาดอะไรเนี่ย คนมันก็ไม่รู้สึกว่ามันไม่ ไม่นั่น อันเนี้ยเอามาเล่าให้ฟังเรื่องญี่ปุ่น เออ เป็น เป็นเรื่องแปลกดี หมดแล้ว ไม่มีอะไรเหลือ เข้าห้องน้ำได้
เบรกเบรก
เบรกได้